สวัสดีครับ พามาดูคันใหม่ของเราครับนี่อีกหนึ่งคัน เป็นเครื่อง jo เจ็ด อี ครับนี่ โอ้หน้าเลดแต่งเต็มครับคันนี้ เอา ฟังเสียงนะ
ไปนะมาเนี่ย
มาขอใบมียี่ห้อตัวนี้ โอ้ยหอนดีเหรอวะเอาเอาเอา อย่าอย่าดับลงเลย
โอ้ภายในเขาสวย
เฮ้ยเครื่องกันนี่นี่หว่า บักโตมันหอนดีดีเลยเครื่องตัวนี้
เครื่อง
ฮะ
เครื่องรุ่นใหม่เลย
โอ้โต
เออฟ้าหมอน้ำมันจึง
ออกมานับ ไม่ใส่เครื่องอันนี้
มันมันคือของตะข่อยเลย
ของมึงน่ะมันโตจับประกอบ
ของข่อยมันตัวเก่าของข่อยกับตัวนี้คือกัน แน่เช็คยังนะแขกแขกอยู่แบบนี้
ของมึงน่ะมันตัวนั้นมันต่างหากตัวนี้เครื่องส่วนเครื่องต่างหากเขาจับใส่ต่างหาก
เสียงเกียร์ เกียร์เร็วอ่ะ
เนาะนั่นน่ะ
ของตัวนี้เขาแป้งแล้ว แต่ตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้คือว่าบล็อกมันมาเลย คืนบล็อกรุ่นใหม่
ว้า
คาสิบหานิ้ว
ใส่ขาดสมัย
เลดี
แมนบอก ใหญ่เลยตัวนี้
ไอ้สามกันแล้วเนาะ สองสี่ศูนย์
เพิ่งมาครับนี่
สองร้อยสี่สิบ มา
ยังไม่ได้ล้างเลย
เกียร์เร็ว
<laughs> พนันว่าครับคานหายางโกจะได้คือผีฝุ่นเต็มเลย
ผ้าใบนี่จองครับ
เออจ้องแล้วบ่บ่ได้บ่ได้คอยจ้องตัวนี้
โซล่าว่า
จองนะครับตัวนี้จองนะครับตัวหน้าก็จองครับ
มันต้องจังซี่
ผ้าใบคอยจ้องตัวหลัง
บ่ได้เว้ย บ่ได้วะตำโพด
ท่อแฝดสามครับ ท่านอาจจะเลยบีอยู่ สวยป้ายตัวนี้
สีดับข้าวสีเบิ้ล พอจะผด
โอ้ยสีจืดเลยเว้ยของมัน
ยังขึ้นขี้สนิมแล้วตัวนี้
เออ
ก็ผล
โอ้
โอ
มีหมอ้งตีแล้วตัวนี้กว่ามันโอ้
ย
สีสนิมขึ้นแล้วเว้ย โอ้ยอย่างนี้สีสนิมขึ้นแล้ว
ดากขึ้นหนัก
ผลใบตัวนี้แต่เปลี่ยนสั่งเปลี่ยน
เดี๋ยวดากหนักดิ บูเล็กนาย
เออตัวนี้ก็นักคือกันจับเบิ้ง
โอ้ย เบิ้งเล็กนายอย่างพี่
เนี่ยเขาซับหมดเหรอตัวนี้
ซับอยู่บ่
ดำ
เออ
ซับดำเรียบร้อย
ใช่